อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Samurai Thailand นะครับ ทุกสิ้นเดือนเรามีการจับรางวัลแจกดาบคาตานะ1เล่ม สำหรับท่านที่ติดตามช่อง Samurai Thailand ครับ
สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมมีสปริงโนบุนากะนะครับทรง 8 เหลี่ยมนะครับเป็นไม้เมเปิลไม้ชมกันนะครับโอเคครับตามมาดูกันเลยนะครับ ก็จะมาในแพ็กเกจกล่องบุพาแบบนี้นะครับเป็นทรงชิรานะครับเปิดมาข้างในนะครับก็จะมีใบ cer จากโนบุนากะนะครับก็ตามเดิมนะครับชนิดของเหล็กนะครับสปริงนะครับ9260นะครับแบรนด์โนบุนากะปีที่ผลิต 2020 นะครับประทับตาโนบุเรียบร้อยนะครับโอเคครับต่อไปนะครับก็จะมีน้ำมันโซจิ1ขวดนะครับอยู่ในกล่องนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวดาบกันนะครับ ตัวดาบนะครับก็จะเป็นทรงชิรา 8 เหลี่ยมนะครับเป็นสีไม้อ่อนนะครับหรือว่าเป็นไม้เมเปิลสีขาวนะครับ แบบนี้เลยนะครับเคลือบเงาแล้วนะครับแบบนี้ เคลือบเงาสวยงามเลยนะครับมีเขาควายกันกระแทกสีดำนะครับ2จุดนะครับตรงฝักและตรงด้ามจับนะครับ แล้วก็มี2หมุดไม้ไผ่นะครับ เป็นทรงชิรา 8 เหลี่ยมนะครับ สวยงามเลยนะครับยาวประมาณ103เซนติเมตรนะครับเรามาดูใบดาบนะครับ ใบดาบเป็นเหล็กสปริง 9260 นะครับ1ร่องเลือดนะครับ ฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับประทับตาโนบุนากะเนาะ ใบดาบกว้าง 3.2 เซนนะครับ ไล่ปลายนะครับสวยงามเลยเนาะ ทั้งสองฝั่งนะครับสันหนาอยู่ที่7มิลนะครับ เหล็กสปริงนะครับสามารถงอได้นะครับงอได้คืนตัวได้นะครับ ฮาบากิโนบุนะครับ ทองเหลืองสวยงามนะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ 3,200 บาทนะครับ เนาะ 3,200 บาทนะครับเป็น ไม้เมเปิลนะครับมีเขาควายกันกระแทก2จุดนะครับตรงนี้เลยนะครับ ฝักชิดนะครับแน่นหนานะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยเนาะ เป็นชิรา 8 เหลี่ยมนะครับสีไม้อ่อนเคลือบเงานะครับ เป็นตัวเคลือบเงานะครับเห็นไหมครับเคลือบเงาแล้วนะครับสวยงาม เนาะ โอเค ก็มีทั้งหมดนี้แถมทั้งหมดนี้เลยนะครับมีใบรับประกันกล่องบุผาน้ำมันโซจินะครับ 3,200 บาทนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ4เล่มนะครับเนาะใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็จะรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับผมเป็นชิรา 8 เหลี่ยมของโนบุนากะนะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand จะขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand เหมือนเดิมนะครับ สวัสดี <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ